สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมา รีวิวการ์ดหรงๆกันนะว่าแบบ ควรเปิดไหมอะไรยังไงเดี๋ยวนี้เราก็จะมาอ่าน skill คร่าวๆกันนะแล้วก็มาดูกันว่าจะการ์ดนี้จะแบบคุ้มค่าในการเปิดหรือเปล่าควรหาหรือเปล่าปะเดี๋ยววันนี้เราจะไปอ่าน skill ของลงการ์ดหรงๆ Ultimate ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่กันสำหรับวันนี้เลยนะก็เข้ามาเลยก็เข้ามาอีกแล้วนะสำหรับการ์ดก็คือแบบดูดิ ก็คือแบบตู้เสียวอู่เพิ่งออกก็คือเอาแบบการ์ดใหม่เข้ามาเลยอะก็คือแบบไม่ให้ตั้งตัวไม่ให้หาเงินเลยคือแบบเกมมันแบบค่อนข้างแบบหิวเงินจัดเลยอะก็คือแบบโอ้โหคือแบบไม่มีเปิดแล้วเนี่ย <laughs> คือสมุดไอ้ลึกลับนี่ก็คือไม่มีเปิดแล้วคือต้องรอแบบ เนี่ย login 7 วันเนี่ยแล้วค่อยแบบมาเปิดให้ดูนะอีกทีหนึ่งไม่ใช่ตรงนี้นี่ตรง season card เนี่ยก็คือต้องรอ login 7 วันแล้วก็แบบเนี่ยเติมแพ็ค179 บาทตรงนี้นี่รอ login ให้มันครบแบบ ประมาณ110 ใบแล้วค่อยมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูอีกรอบนึงนี่ก็คือเดี๋ยวเรามาเปิดในวันที่ 7 กันก็น่าจะแบบ อาทิตย์หน้าแล้วกันนะประมาณอาทิตย์หน้านะเสาร์อาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวจะมาเปิดการ์ดหรงๆให้ดู เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ art ว่าแบบของการ์ดว่าแบบสวยอะไรหรือเปล่าปะเดี๋ยวเราไปดู art แล้วก็เอฟเฟกต์ของการ์ดกันเลย นี่เราพาไปดูในระดับของ art SSR ก่อนนะเป็นระดับเป็นสายฮิวเนาะเป็นสายช่วยเหลือนี่ อ๋อบอกเลยว่า art อย่างสวย art หรงๆรอบนี้ก็คือแบบสวยมากนะเอาสวยบอกแบบน่ารักด้วยเห็นปะเนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะสำหรับ art ของหรงๆรอบนี้ เดี๋ยวเราไปดู skill การ์ดก่อนเลยสำหรับสายแบบระดับ UR Ultimate ของการ์ดนี้ปะเราไปดู skill กัน เมื่อเข้าต่อสู้ 5% ของ HP สูงสุดอดทนของหอแก้วบวก 60 กว่าเท่านะแล้วก็ต่อเนื่อง 8 วินี่เมื่อสิ้นสุดโล่คือเมื่อสิ้นสุดโล่หอแก้วเนี่ยหรือถูกทำลายหรือหมดเวลาก็จะได้รับ แสงเก้ามณี 8 วิแล้วก็ระยะเวลา refresh โล่คือ re cooldown โล่คือ 30 วินี่ แล้วก็มีโอกาส 30% จะได้รับ แสงศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลา 3 วิด้วยนะเรามาดูกันว่าแสงเก้ามณีเนี่ยทำอะไรได้ก็คือจะเพิ่ม damage สุดท้ายให้เรา 35% เลยเนาะก็ค่อนข้างเยอะนะ damage สุดท้าย 35 แล้วก็แสงศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นดูดซับภูมิคุ้มกันและเอฟเฟกต์ผลักออกผมไม่ชัวร์นะว่าเอฟเฟกต์ผลักออกนี่มันคือเอฟเฟกต์อะไรนะอันนี้ไม่ชัวร์เนาะนี่ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ตอนแบบมี 5 ใบก่อนดีว่าแบบเฟี้ยวแค่ไหน นี่เรามาดูตรงนี้นะตรงศักยภาพแล้วก็เลื่อนลงมานี่เป็น นี่ แสงเทพ9 6เอ้ยแสงเทพ9สมบัตินี่ก็จะเป็นการ์ดนี้นี่เอฟเฟกต์นี้เราไปดูการ์ดที่ 5 ใบก่อนนี่ 5 ใบก็จะเป็น damage สุดท้ายเพิ่ม 60% เลยนะสำหรับ 5 ใบแล้วก็กำลังเพิ่มขึ้น 10% นะคือมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมาตรงใบที่ 5 นะนี่ใบที่ 4 ก็จะไม่มีเลยเนาะนี่ตรงนี้จะไม่มีเลย นี่ก็จะเพิ่มมาตอนใบที่ 5 ขึ้นไปนะก็จะได้กำลังมาเพิ่ม แล้วก็ใบที่ 10 ก็จะเพิ่มไปอีก 15 เลยก็คือแบบโอ้โหได้โล่เยอะมากเลยนะ ได้โล่ด้วยถึกด้วยแล้วก็ได้เอฟเฟกต์แบบ damage สุดท้ายกำลังด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ์ดหรงๆ จากความเห็นผมนะผมก็คิดว่าการ์ดนี้ควรแบบ มีติดไว้สัก ใบหนึ่งก็พอนะสำหรับแต่ละคนเนาะถ้าใครไม่มีเปิดก็ไม่ต้องแบบ หาเปิดก็ได้ถือว่า skip ไปก่อนได้ไปหาการ์ดพวกแบบจูจูชิงการ์ดแบบเสียวอูการ์ดแบบปี่ปี่ตงเขียวอะไรให้มันครบก่อนก็ดีกว่านะการ์ดนี้ก็จะเป็นแบบกึ่งแบบ buff ถึกด้วยเพิ่มโล่แล้วก็จะเป็นแบบ buff damage ด้วยอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้ แต่จากที่อ่านดูอาจจะต้องแบบรอแบบโล่แสงแก้วหมดก่อนหรือเปล่าถึงจะแบบจะได้รับ buff damage สุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วมันก็อาจจะเป็นการ์ดที่แบบอาจจะต้องแบบรอโล่หมดถึงจะแบบได้ buff damage สุดท้ายอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการ์ดที่แบบต้องรอในการแบบ buff อะไรเงี้ยเนาะรอประมาณ8วิอะไรเงี้ยรอโล่หมด แบบไม่เหมือนการ์ด damage อันอื่นที่แบบทำ damage แล้วแบบ buff เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบแตกต่างกันอยู่ในจุดๆนี้อาจจะแบบช้ากว่าแบบ8วิอะไรเงี้ยถึงจะแบบจะได้รับ buff damage อะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการ์ดหลงๆแต่ถ้าใครที่เป็น heal กับแท้งอะไรเงี้ยที่เป็น main เนี่ยแบบบอกเลยว่าถ้าแบบเปิดการ์ดนี้บอกเลยว่าถึกขึ้นแน่นอนนะคือแบบโดน skill แบบ one shot อาจจะแบบยืนได้อะไรเงี้ยคือแบบถึกนะแบบ buff ถึกมากเลย buff แบบอดทนแบบเยอะมากนะมีโล่ให้อะไรเงี้ยก็แนะนำสำหรับสายแท้งกับ heal นะการ์ดนี้ก็ถึกแน่นอนการ์ดนี้ แนะนำให้เปิดใบเดียวพอก็ได้นะถ้าใครแบบ มีงบน้อยอะไรเงี้ยก็แนะนำใบเดียวก็อยู่ละคิดว่าการ์ดใบนี้นะก็ไม่ต้องไปเอาเอฟเฟกต์ใบที่5หรอกก็มันแบบคือผมคิดว่ามันก็เนี่ยเปลืองงบเนาะใบที่5แบบโหเยอะไปหน่อยแต่ถ้าใครมีงบก็จะเปิด5ใบก็แล้วแต่นะสำหรับการ์ดนี้ผมก็แนะนำให้เปิดแบบเสียวอู่10ใบแบบจูจูชิง10ใบอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันแบบอันนั้นคือการ์ด damage เน้นๆเลยอันนี้มันการ์ดแบบเน้นถึกด้วยเน้นแบบ buff damage ด้วยเนาะเป็นการ์ดหลงๆก็มันนะสำหรับการ์ดหลงๆก็มารีวิวแล้วก็อ่านเอฟเฟกต์ให้ชั่วคราวนะว่าประกอบการตัดสินใจด้วยเนาะเดี๋ยวผมแบบอีก7วันเดี๋ยวผมมาเปิดรีวิวให้ดูแล้วกันนะถ้าเปิดแบบครบแบบ UR 1ใบนะมารีวิวแบบ damage แบบที่ทำได้แบบความเสียหายต่างให้ดูนะแบบใส่กับไม่ใส่แบบ damage แบบจะเพิ่มมาเท่าไหร่ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็มาอ่าน skill การ์ดแล้วก็รีวิวให้ดูกันก่อนแค่นี้ก่อนยังไม่ได้เปิดจริงเพราะว่าไม่มีตอนนี้ก็คือเนี่ย มีในตัวแค่25ใบแต่รอมาแบบดองไว้สัก110ใบแต่ค่อยมาเปิดหากัน1ใบกันนะผมก็กะไว้เปิดไว้แบบเอา UR แค่1ใบแหละรอบนี้ก็มานี่แล้วกันสำหรับ การแบบ รีวิวหรือว่าอ่าน skill ของหลงๆ คร่าวๆนะยังไม่ได้ลองจริงเพราะว่ายังไม่มีงบเปิดตอนนี้โอเคก็มาเรื่อยกันสำหรับ การรีวิว skill ของหลงๆก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวการ์ดหลงๆคร่าวๆนะเดี๋ยวเราอีกแบบ7วันเดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบเต็มตัวให้ดูเลยนะว่าแบบโล่เป็นยังไง buff damage เป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวอีก7วันเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันนะเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม ให้ดูด้วยว่าแบบ100ใบเราจะได้ UR กี่ใบก็ปกติก็จะได้1ใบเลยนะก็แบบดวงแบบไม่แบบได้ดีมากอะไรเงี้ยโอเคก็มาในการสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืม Subscribe ด้วยละกันเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอะไรเงี้ยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย